สวัสดีครับ วันนี้พบกับเจมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่นี่เลยทรัพย์มงคลออโต้คาร์สาขานาคาอีกแล้ว วันนี้ เอารุ่นนี้รุ่นใหญ่มาให้ชมกันอีกแล้วครับ ช่วงนี้เรามีรถกระบะเข้ามาเยอะนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่หลายๆ คนกำลังตามหา นะครับ ต้องบอกเลยว่า สำหรับรถรุ่นนี้ คนชื่นชอบเนี่ยมีเยอะมากจริงๆนะ และหลายๆ คนกำลังตามหา เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็น 4 wheel ด้วยนะครับ เป็นรุ่นไหนเป็นไม่ได้วันนี้เราอยู่กับคันนี้เลย คันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วเป็น V-Cross M นะครับ Isuzu D-Max V-Cross M นะครับ 3.0 M นะ คันนี้ออโต้ 4 wheel ตัวท็อปเลย ใครสาย 4 wheel สายลุยนะครับ แนะนำคันนี้เลยห้ามพลาดนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ทั้ง ผู้ที่ชมทาง Facebook Live และ YouTube Live ด้วยนะครับสองช่องทางสามารถชมได้เลย สำหรับคันนี้มาให้ชมกันด่วนๆ สะดุดตาอันดับแรกนี่ล้อเลยแน่ต้องบอกเลยโอ้โหล้อนี่จัดมาให้แบบจัดทรงมาให้ใหม่เลยนะครับคันนี้เรามี เป็นล้อเลนโซ่ขนาด 20 นิ้ว อัปเกรดขึ้นเลยนะแล้วยางคันนี้ยางเก่าไม่ถูกใจอันนี้เปลี่ยนใหม่ให้เลย ทรัพย์มงคลออโต้คาร์บอกแล้วครับว่าถ้ามาแล้วรถของเราต้องพร้อมอยู่ในสภาพพร้อมใช้ลูกค้าซื้อไปไม่ปวดหัวนะครับ ออกไปไม่ต้องไปนั่งซ่อมรถพร้อมใช้พร้อมใช้งานทุกคันสภาพดีทุกคันนะครับสำหรับคันนี้ก็โอเค เดี๋ยวดูจากด้านหน้ากันก่อนเลย จุดเด่นของเขาเลยนะครับ มาด้วยกระจังหน้านะคันนี้กระจังหน้าสีเทาดำ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะเดี๋ยวให้ดูไฟกันหน่อย รุ่นนี้ส่วนตัวบอกเลยว่าไฟสวยมากไฟ daylight เขา นี่สำหรับตัวนี้ เจ้าไฟหน้าเรามาได้เป็น LED แล้วนะครับวันนี้ยังรอ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ หน้า 4 จุดหลัง 4 จุด เดี๋ยวให้ดูกันหน่อย รอเลยคันนี้บอกรอเลยแล้วก็ที่สำคัญคันนี้สีขาวมุกด้วยนะครับสีถูกใจใครหลายๆคนนะ สำหรับรถกระบะ Isuzu ตอนนี้เราไม่ได้มีแต่ตัวสูงอย่างเดียวนะ ตัวต่ำเราก็มีนะครับเป็นแคปโฟเกียร์ออโต้เหมือนกันเรามี 1.9 ที่เป็น 1.9 LDA เกียร์ออโต้นะครับ สวยๆเหมือนกันปี 2021 ชุดแต่งเต็มลำเจมเคยนั้นเอามานำเสนอแล้วถ้าสนใจอยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรหาเจมได้เลยหรือทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูจากด้านข้างกันหน่อย โอเคไป นี่ เปลี่ยนล้อใหม่ยังโหดบอกเลย ไม่ต้องทำอะไรครับขับเฉยๆก็รอแล้ว ด้านข้างสติกเกอร์บอกเลย 4x4 เนาะตัวนี้ สำหรับ Isuzu D-Max Gen นี้นะครับด้วยสไตล์ออกมาจะเน้นเรียบๆเนาะด้วยรูปแบบจะไม่แบบว่าฉูดฉาดนะครับ โลโก้อะไรก็จะเป็นแบบเรียบๆเลยนะด้านหลังบอกชัดเจนรุ่น M นะครับ MDDI นะครับ ไฟท้ายเป็น LED เรียบร้อยอย่างหล่อ โอเคเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในกันดีกว่าไปดูออปชั่นกัน ด้านนอกสวยขนาดนี้ด้านในเป็นไงบ้างไปดูกันหน่อย แน่นอนครับเข้ามา เปิดเข้ามาปุ๊บก็ภายในจอเบอร์เริ่มเลยนะตัวนี้ก็จะเป็น จอตัวนี้ไซส์น่าจะประมาณ8นิ้วนะครับประมาณ8นิ้ว เนาะของ Isuzu ตัวนี้เป็นจอเดิมติดมาเลย โดยออปชันต่างๆนะครับ มีเมนูภาษาไทยมาให้ด้วยนะใช้งานง่าย สวยพร้อมใช้โอ้ด้านในยังหรูนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านบนกันหน่อยดีกว่า สภาพแบบว่าโอ้โหใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ เรียบร้อยมาก นะ เรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่าสำหรับคันนี้เดี๋ยวโชว์เลขไมล์นิดนึงนะครับสำหรับคันนี้ใช้น้อยเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 31,000 กิโลเท่านั้นเอง นะครับจะอยู่ด้านล่างเนาะด้านบนจะเป็นเลขทริปนะครับ 31,000 กิโล สำหรับรถปี 19 ถือว่าใช้น้อยเลยเนี่ยคันนี้ นะครับดูแล้วก็ ออปชั่นมีอะไรบ้าง แน่นอนเรามีกล้องถอยหลังมาให้อยู่แล้วอันนี้เป็นของเดิมเลยนะครับติดรถมานะเดี๋ยวให้ดูในปุ่มหน่อยสำหรับปุ่มในการใช้งาน 4 wheel เป็นแบบปุ่มแล้วสามารถใช้งานได้ง่ายขับไปสามารถปรับจากขับ2เป็นขับ4ได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะใช้ช่วงความเร็วต่ำนิดนึง นะเพื่อถนอมรถ โอเคเกียร์อัตโนมัติครับขับสบาย นะแล้วก็หน้าจอแสดงผลข้อมูลนะครับเป็นหน้าจอใหญ่ บอกรายละเอียดหมดเลย นะครับ มาตรวัดเข็มทิศ นะครับสถานี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมได้จากตรงนี้หมดเลย นะครับรูปแบบการขับขี่เป็นขับ2หรือเป็นขับ4อยู่ นี่เราสามารถปรับเป็นขับ4ได้เลย หน้าจอโชว์รายละเอียด ให้ดู นี่นะครับ รูปแบบการใช้งาน ปรับเป็นขับ2เพียงแค่ใช้ปุ่มปรับสวิตช์ได้เลยนะครับใช้งานง่าย รุ่นใหม่ๆสำหรับรถ 4 wheel นะไม่ได้ใช้งานยุ่งยากนะครับใช้งานง่ายมากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันหน่อยดีกว่านะเป็นยังไงบ้าง สำหรับพื้นที่นั่งด้านหลังนะครับก็สำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวนี้รถกระบะรุ่นใหม่ๆจะมีช่องแอร์หลังมาให้ด้วย นะครับก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเรื่องความเย็นนะทั่วถึงแน่นอน แล้วก็โทนเบาะของเขานะสำหรับรุ่นนี้นั่ง3คนได้สบายๆเลยนะครับ ใหญ่มากนะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแล้วก็ชิ้นกลางเป็นแบบเจาะรูนะครับระบายอากาศได้ดี เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างไป นี่เปิดดูหน้าห้องเครื่องกันหน่อย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลนะครับ ตัวใหญ่ รุ่นใหญ่ตัวท็อปของเขาเลยนะเดี๋ยวให้ดู ความสะอาดสะอ้านกันหน่อย ต้องบอกเลยว่า เนียนกริบ นะครับก็แน่นอนรถของทรัพย์มงคลออโต้คาร์เราทุกคันนะครับผ่านการทำความสะอาดขัดเคลือบสีมาอย่างดี นะเราคัดรถมาให้คุณแล้ว นะใครสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าเอ๊ะรถคันนี้มีปัญหาหรืออะไรยังไงมาหรือเปล่าเราเลือกและตรวจสอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นซื้อรถกับเราซื้อรถกับเจมส์สบายใจได้แน่นอนครับผม โอเค ฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อย สำหรับ ลูกค้าต่างจังหวัดหรือลูกค้าที่อยู่ที่ภูเก็ตสนใจเจ้ารถคันนี้นะครับสามารถโทรหาเจมส์ได้เลยที่เบอร์ 0944255255 ครับบอกเบอร์อีกครั้ง 0944255255 บอกรุ่นกันหน่อยวันนี้เราอยู่กับ Isuzu D-Max นะครับ 3.0M V-Cross Auto 4 Wheel ปี 19 นะครับคันนี้สีขาวมุกล้อใหญ่ 20 นิ้วยางใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับสวยๆกันเลยใครสนใจคันนี้นะอย่าลืมโทรหาเจมส์ได้เลยหรือทัก inbox เข้ามาได้นะครับตามFacebook ที่ดูกันอยู่ที่ชมกันอยู่นะ ได้ทุกช่องทางฝากช่องทาง การรับชมมีอีกเพิ่มเติมนะครับยังมี TikTok ด้วยนะสามารถเข้าไปดูคลิปที่ของทางร้านนะครับทำคลิปน่ารักน่ารักสนุกสนุกไว้เข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะใครที่สนใจคันนี้ โทรสอบถามปรึกษาเคสไฟแนนซ์อะไรได้หมดเลยนะไม่มีปัญหา ซื้อรถกับเรานะครับเครดิตดีประวัติดีดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 เท่านั้นเอง นะมั่นใจว่าได้ดอกเบี้ยราคาพิเศษไปแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจมขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวคอยติดตามชมอาทิตย์นี้เรามีรถอะไรมาไลฟ์ให้ชมกันอีกวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ